อันนี้แรงแบบลั่นอะแรงจริง อันเนี้ยมันแรงกว่าตัวเดิมแบบมหาศาลนะ สวัสดีครับผม Ulanzi THAILAND นะครับผม ก่อนหน้านี้นะครับ หลายๆคนคงเห็นอุปกรณ์แบบนี้ของ Ulanzi คือเจ้าพัดลมนี่แหละ ความเร็วสูง ความแรงสูงนะครับ เคยออกมารุ่นแรกละ ทีเนี้ยทาง Ulanzi ออกรุ่นใหม่ออกมานะครับ ตัวเนี้ยเป็นรุ่น AD ศูนย์ สอง อ่า รุ่นใหม่ถามว่าแตกต่างจากเดิมยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อย่างแรกเลยอุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับผม ก็จะมีคู่มือบอกสเปคของเจ้า AD ศูนย์ สอง กันนะว่ามีอะไรบ้าง จุดต่อมาก็จะเป็นกล่องอุปกรณ์เสริมของมัน จะมีอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ แกะกล่องออกมาก็จะเจอสาย ยู เอส บี Type C to Type A หนึ่ง เส้นนะครับผม ตัวสาย lanyard ห้อยข้อมือ อ่า หนึ่งอันนะครับผม แล้วก็จะมีหัว อ่า หัวแปลง ต้องแจ้งก่อนนะ รุ่นหนึ่งกับรุ่นสองเนี่ย หัวอะแดปเตอร์มันเนี่ยใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับผม มันจะไม่เหมือนกันนะ gen ใหม่เนี่ยมันจะเป็นล็อกอีกแบบหนึ่ง เขาให้หัวมาสองอัน อ่า ก็เป็นแบบรูใหญ่กับรูเล็กอะเอาง่ายๆ ให้มาสองตัว ต่อมาครับ จะมีตัวเขาเรียกว่า dust filter ตัวแผ่นกรองอากาศ อ่า กรองเพื่ออะไร ในกรณีที่แบบคนใช้ไปใช้ในการดูดอ่ะ เขาจะให้แผ่นตัวนี้มา อ่า นะครับ มาดูที่ตัวเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องหน้าตาเป็นยังไง นี่ AD ศูนย์ สอง หน้าตาจะอย่างนี้ แตกต่างจากตัวแรกนะ อย่างแรกเลยที่รู้สึกเลยแตกต่างคือวัสดุนะครับ ตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นโลหะ ตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะครับผม แต่ดูแข็งแรงทนทานนะ ไม่ได้แบบกองแก๊ง อ่า ดูแข็งแรงทนทาน จุดแตกต่างเลยนะครับ หลักๆเลยเนี่ย ต่างอะไรคือ body ต่างแน่ๆ อ่า แบตเตอรี่แตกต่างกัน ตัวเดิมเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอม ตัวนี้ สี่พัน มิลลิแอม เยอะกว่าเดิมเกือบสามเท่านะครับผม ตัวเดิมเนี่ย สังเกตนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าถืออย่างเดียว ตัวนี้เขาดีไซน์มา บางคนต้องการแบบช็อตแบบผมปลิวอะไรเงี้ย อ่า ตัวนี้มีเกลียวหนึ่งต่อสี่ต่อขาตั้งได้แล้วนะ อ่า อันนี้คือข้อดีเลยนะ บางคนแบบว่า เฮ้ย บางทีเปิดแล้วไม่ต้องถือก็ได้ เรานั่งอยู่เงี้ย เปิดให้มันเป่าก็สามารถต่อขาตั้งได้เลยนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวให้ดู อ่า อันเนี้ยผมถือว่าโอเคนะ ทำมาดีเลยตรงเนี้ย ต่อขาตั้งเนี่ย บางทีตัวเป่าลมเนี่ย เราต้องการเป่าแบบบางช็อต เราต้องมาถือถูกไหม ตัวเนี้ยคุณสามารถใส่กับขาตั้งนี้ได้เลย นี่ ล็อกนี้ได้เลย ดีมากนะครับ จุดต่อมานะครับผม ตรงด้านหลังฟิลเตอร์นี่ถอดได้อย่างที่บอก มันจะเป็นตะแกรงนี้ เราถอดมาได้ ซึ่งตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะ สี่มุมเลย อ่า เป็นแม่เหล็กนะ แล้วเราก็เอาตัวฟิลเตอร์มาใส่ได้นะครับ หัวอย่างที่บอก อ่า หัวด้านนี้ การใส่มันจะเป็นล็อก คล้ายๆพวกไฟโบเว่นอ่ะ อาจจะมีร่องของมัน อ่า ใส่ตรงร่องก่อนอย่างนี้ แล้วเราบิด มันก็จะล็อก แค่นี้เอง เวลาออกก็คือหมุนออก อ่า วิธีการเปลี่ยนหัว มันจะไม่เหมือนตัวเก่า ตัวเก่ามันจะเป็นเกลียวถูกไหม อ่า ต้องมานั่งหมุน อันนี้มันจะแบบเหมือนระบบโบเว่นของพวกไฟอ่ะ อ่า เป็นล็อกหมุนแล้วก็ดึงออก ทำมาโอเค ใช้งานง่ายนะครับ การใช้งานเครื่อง อ่า แตกต่างนิดนึง รุ่นเก่าเนี่ย ถ้าใครเคยใช้ก็เดี๋ยวมันคลิก เสร็จแล้วก็กดปรับระดับ มีสี่เบอร์ ตัวเนี้ยการปรับระดับสี่ระดับเหมือนกัน แต่จุดแตกต่างเลยความแรงสูงสุดต้องบอกกันเลยนะ ตัวนี้แรงที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ผมลองมาสำหรับไอ้พัดลมพกพาเนี่ยรุ่นเดิมเนี่ยก็ว่าแรงแบบแรงนะ เห็นตัวเล็กเนี่ยแสนรอบ ตัวเนี้ยแสนสามเสียงนี่คือเทอร์โบวีดเลยอ่าวิธีการใช้กดค้างไว้สามวิจะมีปุ่มนะครับ เปิดอยู่ด้านหน้าตรงนี้ ค้างไว้สามวิก่อนไฟมันจะขึ้นด้านข้าง กดค้างไว้สามวิไฟมันจะขึ้น ทีนี้ให้เรากด double click สองทีนะครับแต่มันยังไม่เปิดนะ เพราะตรงนี้มันจะมีปุ่มหมุน มันจะง่ายกว่าเดิม รุ่นเดิมต้องมา double click สองทีแล้วเปลี่ยน step ตัวนี้จะมีปุ่มหมุนเลย อ่า มีปุ่มหมุนเลย ความแรงสะใจมาก เต็มเหนียวแสนสามได้ยินเสียงกันแล้วนะ เนี่ย เปิดเข้าไมค์ เนี่ยตากล้องผมก็กระจุยนะ แรงมาก อันเนี้ย อ่า แรงแบบโคตรแรงอ่ะ ผมต้องพูดเลย โคตรแรงจริง นอกจากนี้ครับ ยังมีฟังก์ชันที่เขาซ่อนมาอีก คือกดสามครั้งครับ มีไฟฉายด้วย นี่เป็นไง อ่า เป่าในที่แบบมองไม่เห็นอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยไปเป่าได้ โอ้โห ถือว่าโอเคเลย เพราะบางทีเนี่ยไอ้พัดลมแบบเนี้ย นอกจากที่ใช้แบบเป่าเพื่อการถ่ายวีดีโอเลย หรือบางคนเนี่ยใช้ในการทำความสะอาดกล้อง บางทีเป่าเซ็นเซอร์ เป่าอะไรเนี่ย ตัวเนี้ยมีไฟฉายด้วยส่องด้วย เอ้ย มีสกปรกเป่าแล้วหลุดหรือยัง ดีไซน์มาดีมาก คือถามว่ามันเหมาะกับใครไอ้พัดลมเนี้ยถ้าถามผมนะ ตากล้องอ่ะยุคหลังๆเนี่ยเรามีกล้องถูกไหมครับ เมื่อก่อนเราใช้ลูกยางเป่าลมมานั่งบีบๆกัน ผมว่าจริงๆอ่ะไอ้ลูกยางเป่าลมอ่ะผมว่าซื้ออย่างนี้ไปดีกว่า เพราะอะไรลูกยางเป่าลมประโยชน์มันคือเป่าเซ็นเซอร์ได้อย่างเดียวเป่าเลนส์อย่างเดียว แต่คุณมีไอ้ตัวเนี้ยผมว่ามันเป่าแรงกว่าลูกยางเป่าลมแน่นอน และที่สำคัญออกไปกองออกถ่ายข้างนอกร้อนๆมันช่วยคุณได้ อย่างตัวนี้มีไฟฉายด้วยถือว่าตอบโจทย์เลยแรงแบบ อันนี้แรงแบบลั่นอ่ะ แรงจริง อันเนี้ยมันแรงกว่าตัวเดิมแบบมหาศาลนะ เนี่ยรุ่นเดิม นี่เปิดแสนรอบนะ อ่า ฟังเสียงก็ได้ครับ แต่จริงเดี๋ยวจะ test ให้ว่าแรงลมที่ได้มันต่างกันประมาณไหนนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป่าแรงเงี้ย ตอนดูดคุณไม่ต้องกลัว แรงดูดถือว่าแรงกว่าเดิมเยอะ ก็อย่างที่บอกครับ ตากล้องอะไรเงี้ย ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยควรจะพกนะ เวลาออกกองไปถ่ายเนี่ย บ้านเรารู้กันอยู่ละร้อนถูกไหมพกตัวเดียวจบลูกลมไอ้เป่าลมเนี่ยไม่ต้องพกละเนี่ยเป่าคราบฝุ่นในเลนส์เซนเซอร์ ผมว่ากระจุยหมดจริงๆ ไม่ต้องแรงถึงขนาดแสนสามก็ได้ ซึ่งแนะนำเลย must have อีกอย่างหนึ่งนะ ที่บอกว่าดีกว่าตัวเดิมคือแบตเตอรี่ใช้งานได้มากกว่าเดิม อย่างที่บอกตัวเดิมอ่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยมิลลิแอมป์ตัวเนี้ยแบต สี่พัน นะครับใช้งานได้มากกว่าเดิมแน่นอนอ่าขนาดถือว่าพกพาสะดวกน้ำหนักเบากว่าเดิมด้วยนะ แบตเยอะกว่าเดิม แรงกว่าเดิม ฟีเจอร์มากกว่าเดิม ใครที่กำลังหาอยู่เนี่ยตัวเนี้ยแนะนำเลยครับ ติดกระเป๋ากล้องไว้ได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าดูแล้วชอบสินค้านะครับ สามารถซื้อสินค้านะครับได้ที่ Ulanzi Thailand ทุกช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ติดตาม Ulanzi ทุกช่องทางด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม